ไม่ต้องไปกังวลอะไรทางสื่อก็ทำเต็มที่ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ทำได้ก็ได้ทำไม่ได้ก็ได้ เมื่อเราทำด้วยความสบายใจอย่างเต็มที่แล้วก็ จบที่ตรงนั้นแหละ ถ้ายังไม่ได้เมื่อทำเต็มที่ทุกวิธีด้วยความสบายใจด้วยความเต็มใจ ด้วยความจริงใจแล้วถ้ามันยัง ไม่ได้แสดงว่าฟ้าก็ยังไม่ให้ได้นะ ถ้าได้จะเสียมากก็ได้ <laughs> ถ้าเต็มที่แล้วไม่ได้ก็คือถ้าได้จะเสียมากก็ได้ ถ้าไม่ได้จะได้มากกว่าเสีย <laughs> มันเป็นสัจจะ <coughs> ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ กับคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครู สมณะพระคุณเจ้า และท่านที่ บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่ อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ พี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับ นะสู่รายการ ธรรมะ รับอรุณนะพูดถูกแล้วนะ วันนี้พูดถูกแล้ว วันหน้าไม่รู้ วันนี้พูดถูกแล้ว ธรรมะรับอรุณตอนเช้านะ เช้านี้ก็ นะ โอ้โหทีมสื่อก็ช่วยกันเตรียมสื่ออย่างดีเลยนะ เตรียมเท่าไหร่ก็ยังติดขัด เรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่นะ ดูเหมือนว่าอะไรเนี่ยนะดูเหมือนว่าทาง คอมพิวเตอร์จะยังไม่เรียบร้อยนะจะยังติดขัด นะอาจารย์ก็เลย บอกไป ว่า นะ จะปฏิบัติธรรมกับเหตุการณ์นี้อย่างไรนะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสนะไฟไหม้หัวไหม้ผ้า หรือว่าเกิดเรื่องร้ายใดๆ ก็ต้องดับทุกข์ที่ใจก่อน นะ พระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งพัน หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่หนึ่งพันอะไร หนึ่งเจ็ดหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด อาจารย์จำแต่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด จำง่ายดี นะหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดนะเล่มที่สิบเก้า ท่านตรัสว่าไฟไหม้หัวไหม้ผ้าไฟไหม้หัวคือตัวแทนของ ร่างกายที่เจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บ ส่วนไฟไหม้ผ้านี่คือ นะ ตัวแทนของเหตุการณ์ร้าย นะความเสียหายต่างๆเหตุการณ์ร้ายต่างๆ ถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นอันดับแรกที่ต้องทำ ก็คือต้องดับทุกข์ใจก่อน นะทีแรกท่านก็ถาม นะทรงก่อนว่าจะทำยังไงก่อนนะ นะทรงก็พากันตอบว่าดับไฟที่ไหม้หัวไหม้ผ้าก่อนพะยะค่ะว่างั้นนะ พระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่ไม่ใช่นะดับทุกข์ที่ใจก่อน ดับทุกข์ที่ใจนะ ความกลัวกังวลหวั่นไหว นะ ที่ เราทุกข์ใจกับเหตุการณ์ที่มากระทบเรานั่นแหละ ไฟไหม้หัวไหม้ผ้านี่ มีความทุกข์ใจความกลัวกังวลหวั่นไหวใดๆนะที่เกิดจาก นะไฟไหม้หัวไหม้ผ้าหรือเหตุอื่นๆดับอันนั้นก่อนเลย นะ ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหมันจะมีวิบากร้าย ท่านรู้ว่าถ้าเราไม่ดับทุกข์ใจก่อน จะมีวิบากร้าย ที่มาขวางกันความทุกข์ใจเนี่ยความกลัวกังวลหวั่นไหวหดหู่ซึมเศร้าอึดอัดฟุ้งซ่านไม่โปร่งไม่โล่งไม่สบาย ความ ระแวงหวั่นไหวในจิตเนี่ย น่ะมันจะขัดขวาง ความสำเร็จในการแก้ปัญหา หรือการพัฒนาต่างๆมันจะขัดขวางท่านรู้แล้วมันจะขัดขวาง ต่อให้เราแก้ได้เลยหนึ่งมันจะขัดขวางไม่ให้สำเร็จเลย สองต่อให้เราแก้ได้สำเร็จเลยเนี่ย น่าแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันจะสำเร็จได้เร็วกว่านั้นได้มากกว่านั้น คือมันจะดีได้มากกว่านั้นถ้าเรา ล้างทุกข์ใจได้ มันจะดีได้มากกว่านั้น แล้วมันจะไม่มีร้ายแทรก มันจะไม่มีร้ายแทรก ความจริงที่เราแก้ได้เนี่ย ถ้าเรามีความกลัวกังวลหวั่นไหวแล้วเราแก้ได้เนี่ย ในความเป็นจริงเนี่ย มัน ในความเป็นจริงเมื่อเราแก้แบบนั้นน่ะ ในความเป็นจริงแบบนั้นมันมีวิบากร้ายแทรก มันมีวิบากร้ายแทรกนะ ทั้งมันแก้ได้ช้าแก้ได้น้อย แล้วก็มีวิบากร้ายแทรกได้ช้าได้น้อยนี่ก็เป็นวิบากร้ายอันหนึ่งแล้ว ได้ช้าได้น้อยนี่ก็เป็นวิบากร้ายอันหนึ่งแต่จริงๆแล้วยังมีวิบากร้ายสืบเนื่องไปอีก เป็นพลังสันนิธาน มันจึงน่ากลัว มันเป็นวิบากร้ายสืบเนื่องไปอีก นะ เพราะว่าอะไร เพราะมันเป็นพลังเหนี่ยวนำคนอื่นให้เป็นตาม ตั้งแต่ใจเราเป็นทุกข์ นะเสียพลังไปทุกข์ใจเนี่ย เสียพลังไปดันทุกข์ในใจออก เสียพลังไปปรุงแต่งแง่นั้นเชิงนี้ เพิ่มขึ้นเพราะมันอยากได้ดังใจหมาย นะกลัวจะไม่ได้ดังใจหมายได้จึงจะสุขใจไม่ได้จะทุกข์ใจกลัวจะไม่ได้ดังใจหมายเนี่ย นอกจากมันจะ ปรุงแต่งเรื่องนั้นแล้วมันจะแตกตัวไปเรื่องอื่นด้วย นะแล้วไปเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตาม นะมันจึงเสียพลังเยอะแล้วก็ทำไม่ดีได้ทุกเรื่องเมื่อกลัวจะไม่ได้ดังใจ เพราะฉะนั้นมัน มันทำให้เกิดวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์ มันร้ายขนาดนั้นพระพุทธเจ้าจึง ตรัสว่าต้องดับทุกข์ใจให้ได้ ทุกข์ใจร้ายที่สุด ทุกข์ใจเป็นวิบากร้ายที่ร้ายที่สุด ที่นำทุกข์ใจทุกข์กายนำเรื่องร้ายทั้งมวลมาให้ชีวิต มันร้ายมากนะ มันร้ายมากเลย แต่คนไม่รู้จัก จึงสั่งสมแต่วิบากร้ายให้กับตัวเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์เลย มันเป็นสิ่งที่น่าละอายน่าเกรงกลัวต่อบาปมากเลย ทำอะไรไม่ได้ก็ดับทุกข์ใจให้ได้ชีวิตเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ก็ดับทุกข์ใจให้ได้ อ่าเป็นสิ่งการดับทุกข์ใจเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลก เพราะไม่ทำให้เกิดวิบากร้าย แต่การดับทุกข์ใจไม่ได้มันจะเกิดวิบากร้าย โอ้โหพระพุทธเจ้าตรัสใน พระไตรปิฎกเล่มที่สี่ข้อที่หนึ่ง มหาคันธกะ ท่านตรัสถึงปฏิจจสมุปบาทเนี่ย ไล่ไปตั้งแต่อวิชชาความไม่รู้นะไปจะถึงเกิดตัณหาความอยากแบบยึดมั่นถือมั่น ว่าได้สมใจอยากจะสุขใจไม่สมใจอยากจะทุกข์ใจเนี่ย นะ มันก็กลัวจะไม่ได้สมใจอยาก มันได้ก็กลัวจะหมดไป นะอย่างนี้เป็นต้น เราก็จะต้องโอ้โหมารักษาอันนั้นต่อ เราจะต้องมารักษาเนี่ยเราก็ต้องมาทุกข์ใจต่อท่านก็ตรัสว่ามันจะทำให้เกิดกองทุกข์ทั้งมวล มันจะทำให้เกิดทุกข์ใจแล้วก็เกิดทุกข์ทั้งมวลสืบไป แต่ก็ตรัสว่าโสกปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสย่อมเกิดขึ้น กองทุกข์ทั้งมวลนั้นย่อมเกิดด้วยประการฉะนี้ โสกะความเศร้าโศกเมื่อไม่ได้สมใจ นะปริเทวะความคร่ำครวญรำพันห่วงหาอะไรอาวรณ์ อยากจะได้สมใจหมาย อยากจะได้ความรู้สึกสุขปลอม นะ ชั่วคราวนั่นแหละแต่มันนึกว่าถาวร เมื่อได้สมใจหมาย อยากได้ความรู้สึกสุขปลอมนั่น โสกะปริเทวะทุกข์ ทุกข์มันก็ ตั้งแต่เนี่ยพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าทุกข์ตั้งแต่อยากได้มาเนี่ยมันก็ทุกข์ ได้มาแล้วต้องมาดูแลต่อเนี่ยมันก็ทุกข์ นี่แหละ มันก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละมาห่วงมากังวล การมีเป็นทุกข์การอยากได้เป็นทุกข์การมีเป็นทุกข์ นะ อย่างเงี้ยเป็นต้น มันก็ทุกข์อยู่ตลอด นะ ก็โทมนัสเสียใจ นะทำโอ้โหมันสูญเสียไปก็เสียใจ มันไม่ได้ดั่งใจก็เสียใจ อุปายาสคับแค้นใจ นะมันมีความอึดอัดคับแค้นมันโอ้โหกลัวจะไม่ได้สมใจ ยิ่งเวลาไม่ได้สมใจมันอึดอัดคับแค้นแง่นั้นเชิงนี้โอ้ทรมานตั้งแต่หยาบไปจนถึงละเอียด แง่เชิงต่างๆอ่า แล้วมันก็เนี่ยทำให้เกิดทุกข์ใจแล้วก็เกิดทุกข์กายขึ้นสิเสียพลังไปทุกข์เสียพลังไปดันทุกข์ออก เสียพลังไปปรุงแต่งทุกข์ ปรุงแต่งสุขปลอมปรุงแต่งทุกข์จริงมาทรมานตัวเอง นะมันก็ใช้พลังทั้งนั้นเลยแต่ไม่รู้กี่เรื่องกี่เรื่องกี่เรื่องเสียพลังไปดันเอาทุกข์ออกด้วยโอ้ยหมดเรี่ยวหมดแรงเจ็บป่วยได้ทุกเรื่อง อยากได้มากๆก็ทำไม่ดีได้ทุกเรื่อง นี่เป็นพลังเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามด้วย พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ากองทุกข์ทั้งมวลย่อมเกิดด้วยประการฉะนี้ มันก็เลยลามไปเป็นกองทุกข์ทั้งมวลเลยทีนี้ได้เกิดด้วยประการฉะนี้เลย เป็นวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์ อย่างนี้เป็นต้น และผู้ที่บันทึกเป็นวิบากร้ายเป็นใครคนอื่นฮะคนอื่นหรือเรา เราเราจิตวิญญาณของเรา พลังชีวิตของเราจิตวิญญาณของเราจะบันทึกเป็นวิบากร้ายของเราทันทีเลยไม่เกี่ยวกับคนอื่น เมื่อเรา คิดผิดศีลคิดเชื่อมารคิดแล้ว มันเป็นเหตุแห่งทุกข์คิดแล้วมันทุกข์ใจ นะคิดแล้วเป็นเหตุแห่งทุกข์ ต่อตนเองต่อผู้อื่นเนี่ยเขาบันทึกทันทีเลยไม่เกี่ยวกับใคร นะ ถ้าเราคิดพูดทำดีจิตวิญญาณเราก็บันทึกทันทีเลย นี่เป็นสิ่งที่ สุดยอดที่สุดที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ คิดพูดทำดีกับไม่มีใครรู้กับเราหรอก อาจจะมีคนรู้หรือมีคนไม่รู้ก็แล้วแต่ จะรู้ไม่รู้ก็แล้วแต่แต่พลังชีวิตเราจิตวิญญาณเราจะบันทึกเป็นวิบากดีทันทีปุ๊บเลย นะเราคิดพูดทำดีใครได้รับผลดีขนาดไหนก็บันทึกปุ๊บเลย ซึ่งจริงๆนี่เราคิดพูดทำดีนี่ไม่ได้อยู่แต่กับเรานะมันเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามร่างกายแล้วก็แข็งแรงแล้วก็ทำดีได้มากนั่นเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีก มันเป็นพลังสันนิธาน ที่เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามกันไปใจก็เป็นสุขกายก็แข็งแรง นะชั่วก็ไม่ทำทำแต่ดี ที่ทำได้เหนี่ยวนำกันเป็นตามเป็นตามเป็นตามโอ้โห เป็นวิบากดีต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกับชั่วกันเลย นะเพราะฉะนั้นก็บันทึกเป็นประโยชน์ของเราเลยอย่างนี้เป็นต้น ก็จิตวิญญาณเราจะบันทึกทันที เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ว่าอะไร เป็นการคิด ที่ถูกพุทธะ อะไรเป็นการคิดที่ ผิดจากพุทธะคือเป็นมาร เป็นพุทธะหรือเป็นมารนี่จำเป็นต้องเรียนรู้อย่างยิ่งเลย นะเป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาทิฏฐิความเข้าใจที่ถูกต้องว่านี่เป็น มารหรือเป็นพุทธะ ก็ต้อง มีความเข้าใจที่ถูกต้อง มีทฤษฎีมีความเข้าใจที่ถูกต้อง เมื่อเข้าใจถูกต้องแล้วก็ปฏิบัติสัมมาสังกัปปะ ทำให้มันถูกสัมมาสังกัปปะคิดให้มันถูก นี่แหละคนมีปัญญาจะอ่านตั้งแต่ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ เข้าใจถูกไหมเราคิดถูกไหม มันถึงจะเป็นสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ กลายเป็นมรรคมีองค์แปด ที่สมบูรณ์ทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์เริ่มจากสัมมาทิฏฐิเป็นประธาน ในมหาจัตตารีสกสูตร ต้องมีสัมมาทิฏฐิเป็นประธาน นะ ความเข้าใจที่ถูกต้องการคิดแบบไหนที่เป็นมารที่สั่งสมเป็นวิบากร้ายอย่าไปทำมันมันมัน มันเหม็นมาก กิเลสแม่น้อยก็เหม็นมากแปลว่าทุกข์มากทุกข์หนัก นะ ถ้ากิเลสปานกลางน่ะทุกข์หนักมาก แต่มันเหม็นมากมาก แต่ว่าทุกข์หนักมาก ถ้ากิเลส มาก โอ้โห ทุกข์มากที่สุด ชีวิตก็เลือกเอาจะเอาทุกข์แบบไหน ตกลงจะเอาแบบไหนเอาทุกข์มาก ทุกข์หนักมาก กับเอาทุกข์หนักที่สุด ฮะ ไม่เอาเลยเหรอ ทุกข์หนัก ทุกข์หนักมาก ทุกข์หนักที่สุด ถามอีกทีเอาข้อไหน ไม่เอาเลยเหรอ โอ้ทำไมฉลาดอย่างเงี้ย เอาไม่เอาแล้วจะเอาอะไร เอาไม่เอาแล้วจะเอาอะไร อ๋อ เอาไม่ทุกข์เหรอ แหมอันนี้ไม่ได้ใส่มาให้ทำไมเลือกเอา ก็เลือกเอาสามไม่ได้ใส่มาให้ซะหน่อยอันที่สี่ เออ เออ สามอันนี้ทุกทุกข้อเลย เออไม่เห็นมีข้อไหนมันจะไม่ทุกข์เลยสามอันนี่มัน มัน โอ้ยมันทุกข์แบบไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีสักข้อเลยเนาะ จะเอาไปทำไม น่ามันไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามี น่า เหมือนที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ย ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ย ท่านตัดเลยถ้ากายหรือวาจาหรือใจอย่างเดียวเลยที่ทุจริตผิดศีลคือคิดตามมารเนี่ยมันทุจริตแน่นอน ทุจริตผิดศีลแน่นอนเนี่ย จะได้รับสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเป็นไปไม่ได้ จะได้รับแต่สิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจเท่านั้น มันจะได้รับแต่อันนี้เท่านั้น สิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจเท่านั้น น่า มันไม่น่าได้ นี่แค่ทางใจนะ ทางใจอย่างเดียวเลยไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจเลย ทุกข์ที่ได้รับ ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบนี่แต่ก็ตัดเลยเหม็นมาก กิเลสแม้น้อยก็เหม็นมาก ก็คือว่าทุกข์หนัก ทุกข์มากทุกข์หนัก อันน้อยสุดมันก็ต้องอยู่ในใจนั่นแหละนี่ไม่ออกมาไม่ออกมาข้างนอกมันอยู่ในใจท่านก็ว่างั้น เป็น รูปภพอรูปภพเป็นอาการ อยู่ในใจ อันเนี้ยที่ทุกข์หนักทุกข์มาก ส่วนออกมาทางกายทางวาจาเนี่ยโอ้โหอันนี้ หนักมากกับหนักที่สุด จึงเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังความคิดระมัดระวังมากเลย ต้องระวัง <coughs> นะท่านจึงตรัสสัมมาสังกัปปะเอาไว้เมื่อเข้าใจแล้วก็ต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้สึกง่ายๆอาจารย์โอ้อาจารย์ว่าอาจารย์สอนง่ายนะให้สัมมาทิฏฐิไปตรวจง่ายๆนะมีไหมตอนนี้แหมถ้าได้สมใจแล้วสุขใจอ่ะได้ตามที่อยากแล้วสุขใจไม่ได้ตามที่อยากแล้วทุกข์ใจอ่ะจะมันก็มีสองเรื่องเรื่องชั่วกับเรื่องดีอ่ะ มันจะไปยากอะไรนะ ก็มีแค่สองเรื่องที่แรกยังไม่ต้องรู้ก็ได้ว่าเรื่องชั่วหรือเรื่องดีอ่านแค่ว่าเออ อยากได้แล้วสุขใจไม่ได้แล้วทุกข์ใจเนี่ย อันนี้เป็น มารหรือเป็นพุทธะ เป็นมารเท่านี้อ่านให้ออกเท่านี้พอจะเข้าใจแม่พอจะอ่านได้แม่ มันยากเกินไปไหม เออไม่ยากเกินไปเท่าไหร่หรอกเนาะ แต่เวลาเจอเนี่ยมันหน้ามืดยังไงไม่รู้เนาะ อันนี้เป็นมารอันนี้เป็นมาร มีแค่ความรู้สึกอย่างเนี้ยสั่งสมเป็นวิบากร้ายแล้ว เป็นมารแล้วอย่าให้มีจับได้ปุ๊บล้างออกล้างออก อย่างน้อยที่สุดก็อุเบกขาไปก่อนตัดทิ้งไปก่อนก็ได้ นะ เจอปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มัน สั่งสมเป็นวิบากร้ายแล้วสั่งสมเป็นวิบากร้ายแล้ว ต้องรีบสำนึกมีหิริมีโอตตัปปะ <coughs> ด้วยปัญญาอันยิ่งของเรา นะมีหิริมีโอตตัปปะความละอายและเกรงกลัวต่อบาป พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นธรรมะที่พาเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม จะคุ้มครองชีวิตหิริโอตตัปปะจะคุ้มครองชีวิตเรา ไม่ให้สั่งสมเป็นวิบากร้าย แต่ถ้าไม่มีหิริโอตตัปปะสั่งสมวิบากร้ายแน่นอนไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครรู้กับเราหรอกว่าเรากำลังอยากได้ แบบยึดมั่นถือมั่น ไม่มีใครรู้หรอก เออไม่มีใครรู้ไม่มีผลเสียโอ้โห มารร้ายไหม ร้าย ไม่มีใครรู้ไม่มีผลเสียหรอก ไม่มีใครรู้ว่าเรากำลังอยากได้แบบยึดมั่นถือมั่น ว่าถ้าได้จะสุขใจถ้าไม่ได้จะทุกข์ใจ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ไม่เสียไม่เสียไม่มีวิบากร้ายมันหลอกเรา มารมันหลอกเรา <laughs> ไม่มีใครรู้ก็ บันทึกเป็นวิบากร้ายเรียบร้อยแล้วเพราะคนบันทึกคือคนอื่นหรือตัวเรา ตัวเราตัวเรา จำไว้เลยนะตัวเรานะวินาทีปั๊บบันทึกปั๊บเลยนะ บันทึกปุ๊บก็มาตาลีเทพสารถีทำหน้าที่เลยนะ นรกสวรรค์นรกสวรรค์ จะพาไปไหนดีท่านรู้เลยนะ ซื่อสัตย์มากซื่อสัตย์มาก มาตาลีเทพสารถีก็เตรียมพาหนะเลย เตรียมยานพาหนะจะพาไปเลยนรกหรือสวรรค์จะไปเวลาไหน ถ้าศีลเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่เตรียมไว้อย่าเพิ่งพาไปมันดื้อด้านบอกไปก็เสียของเสียค่าน้ำมันรถเราเปล่าๆรอหนักๆก่อนแล้วก็บอกทีเดียวมันจะได้รู้เรื่อง น่ะแต่ถ้าเราเพิ่มศีลดีๆๆเป็นไงโอ้โหเป็นคนที่มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปเป็นคนมีความสำนึกเป็นคนเพิ่มศีลขึ้นไปดีขึ้นไปดี นะมีปัญญาดีโอ้รีบพาเขาไปเลย นะเขาเป็นคนดีรีบพาเขาไปนรก <laughs> รีบพาเขาไปสวรรค์เลย นะเขาจะได้แก้ไขตัวเองได้เร็วเขาจะได้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เพราะเขาตั้งจิตที่จะพ้นทุกข์ นะเขาตั้งจิตที่จะโอ้โหออกจากกิเลส รีบพาเขาไปเลยเพราะงั้น คิดผิดปุ๊บพาไปเลยฟับเลยเร็วมากเลย มาตาลีเทพสารถีก็แหมเอายานยนต์มานะ รีบพาไปฟับถึงนรกเลย นะนรกเป็นอย่างนี้โอ้โห นะพระเจ้าอะไรนะพระเจ้าอะไรราชเมเนมิตกราชเนเนมิตใช่ไหม ฮะเนมิราชอ่า เนมิราช พระเจ้าเนริมาศเนเนมิราชก็โอ้เรากลัวจังเลยนรกเรากลัวจังเลย เขาทำอะไรมาหรือว่างั้นถามพระเจ้าเนมิราชทำอะไรมาหรือโอ้น่ากลัวจังเลยนรกนี่น่ากลัวจังเลยทำอะไรมาหรือว่างั้นนะ มาตาลีเทพสารถีก็จะบอกทำผิดศีลอย่างนี้ทำผิดศีลอย่างนี้ นี่คือปัญญา เอ๊ะเราทุกข์อย่างนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะเอ๊ะเราเจอเรื่องร้ายเกิดจากอะไรนะ ถ้าเราเป็นคนเพิ่มศีลไปดีๆๆญาณปัญญาก็จะเกิดขึ้นจะบอกเรา มาตาลีเทพสารถีก็บอกผิดศีลอันนี้ผิดศีลอันนี้ ถ้าศีลเราละเอียดขึ้นสูงขึ้น โอ้ก็บอกโอ้โหน่ากลัวน่ากลัวไม่เอาไม่เอาเราไม่เอาแล้วเราไม่เอาเราไม่ผิดศีลอันนี้โอ้โหน่ากลัวน่ากลัว พอเราสำนึกได้ตั้งใจหยุด กิเลสตัวนั้น เลิกกิเลสตัวนั้น นะ มาตาลีเทพสารถีก็บอกหมดเวลาในนรกแล้วนะ นะไปดูสวรรค์กันเถอะ <laughs> นะ ว่าแล้วก็เตรียมพาหนะพาไปสวรรค์ นรกก็หายไป นะทุกใจทุกกายเรื่องร้ายก็หายไปแล้วก็ไปสวรรค์ไปสภาพที่ดีๆเกิดสภาพที่ดีๆขึ้นทันทีเลย ก็จะเห็น เนี่ยประสิทธิภาพของมาตาลีเทพมาตาลีเทพสารถีนี่สุดยอดจริงๆอยู่ที่การเพิ่มอธิศีล นะ จะเร็วมากเลย เพราะฉะนั้นใครจะมี เหตุปัจจัยได้สิ่งนี้นี่สุดยอดของชีวิตเลย สุดยอดของความ เป็นประโยชน์ต่อชีวิต สุดยอดของปัญญาอันนี้เป็นปัญญาทางพุทธะ ปัญญาที่จะ เห็น วิบากดีร้ายอย่างรวดเร็ว ต้องเป็นพุทธะเท่านั้นไม่งั้นไม่มีทางที่จะเห็นได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ นะ มันเป็นสิ่งจริงที่มีในโลก เหมือนกับหยาบๆที่อาจารย์นำเรียนพี่น้องหยาบๆว่า คนติดเหล้าติดบุหรี่เขาจะไม่รู้สึกเหม็นเหล้าเหม็นบุหรี่และมันจะยังไม่มีภัยเขาจะยังรู้สึกว่ามันยังไม่เป็นโทษเป็นภัยอะไรกับเขาเขาจะรู้สึกว่ามันเพลิดเพลินมันเป็นสุขไปยาวนานกว่าจะมีโทษมีภัยลืมเข้ามา อย่างหนักแล้วก็แก้ยากเพราะมันยาวนาน แต่ในขณะเดียวกัน คนที่ไม่ติดเนี่ยนะ ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่เนี่ยแค่ได้กลิ่นเหล้ากลิ่นบุหรี่เท่านั้นนะ คนเขาไม่ติดกิเลสเราเนี่ยได้กลิ่นเหล้ากลิ่นบุหรี่ได้สัมผัสเล็กน้อยเท่านั้นก็โอ้โหรู้เลยว่าเป็นพิษเขาก็ตัดออกไปเลย อย่างนี้เป็นต้น นะ ก็จะตัดออกไปได้เร็ว นะ นี่คือสัจจะอย่างเงี้ย แล้วความเร็วจะสูงในการตัด มีประสิทธิภาพสูงความเร็วสูง ในการตัดเพราะว่ามีปัญญาสูงตัดได้เร็ว อาหารรสจัดก็เหมือนกัน อาหารเนื้อสัตว์ก็เหมือนกัน ใครไปติดนี่ก็โอ้โหเสพนี่รู้สึกเป็นสุขยังไม่ทุกข์อะไรหรอก เสพไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอถึงรอบหนึ่งถึงได้ทุกข์หนัก มีโรคมีเรื่องร้ายหนัก นั่นแหละค่อยไปรวมสะสมทีเดียวหนัก คือเขาจะออกฤทธิ์คราวเดียวหนัก ก็เหมือนเทวทัตทำชั่วไปมากๆมากๆมากๆไม่มีใครทำอะไรได้ก็ค่อยไปแผ่นดินสูบคราวเดียวหนักคราวเดียวเลยบลึม เลย ถึงตอนนั้นก็โอ้โหแก้ยากแล้ว แต่ถ้าเป็นผู้ที่ลดกิเลสได้จริงไม่กินเนื้อสัตว์ไม่กินรสจัดหรือลดละเลิก ลดละเลิกการกินรสจัดการกินเนื้อสัตว์ หรือการทำชั่วแง่นั้นเชิงนี้ถ้าเราลดละเลิกไปเนี่ยท่านมาทำปุ๊บเนี่ยหรือมันมีเหตุปัจจัยต้องมาแตะมาสัมผัสสิ่งนั้นหรือมาทำเนี่ย โอ้มันจะรู้โทษเร็วเลย นะ กินรสจัดกินเนื้อสัตว์เข้าไป บางทีแค่ได้กลิ่นหรือบางทีกินเข้าไปปุ๊บมันจะออกการไม่สบายเร็ว เราก็หยุดได้เร็ว นี่คือปัญญาที่เร็ว ปัญญาที่ออกมาทางภาษาทรูป เป็นระบบประสาทที่ รูปคืออาการในระบบประสาท อาการในระบบประสาทที่แววไวฟับฟับฟับ รู้เร็ว นะก็หยุดสิ่งไม่ดีได้เร็ว หรือเราทำสมดุลร้อนเย็นได้ดีสบายเบากายมีกำลังที่ดีพอมีอาการไม่สบายไม่เบากายไม่มีกำลังจับได้เร็วฟับอ๋อรู้แล้ว นะอย่างนี้เป็นต้น แล้วมีญาณรู้จะเกิดจากอะไรอะไรนี่จะมีญาณรู้ไปด้วยถ้าเพิ่มศีลไปดีๆ